เรียนท่านประสิทธิ์ เรียนท่านประสิทธิ์อินทโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา กับผมมีความยินดีที่ท่านได้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ 4 ของมูลนิธิสว่างศรัทธาธรรมสถานฉะเชิงเทรา ในนามคณะกรรมการจัดงานขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ความเป็นมา ในการจัดงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติของมูลนิธิสว่างศรัทธาธรรมสถานฉะเชิงเทรา ในปีพ.ศ. 2501 สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาได้ในองค์พุทธเสียงโสซื่อ ได้จัด ให้มีงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ 1 ขึ้น โดยอัญเชิญกระถางธูปทององค์พ่อเซียนโสซือจากศีลธรรมสมาคม อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติถึงปี 2517 ของมูลที่สว่างศรัทธาธรรมสถานได้จดทะเบียนเป็นมูลที่สถาปนาเป็นมูลที่จดทะเบียนในปีพ.ศ. 2528 และได้จัดงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ 2 ขึ้นเป็นเวลา 64 วัน กุศลพร้อมบริบูรณ์สำเร็จด้วยดี และในปี 2556 ได้จัดงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ 3 อีกครั้งหนึ่งเป็นเวลา 64 วัน กุศลพร้อมบริบูรณ์สำเร็จด้วยดีและเป็นประเพณีปฏิบัติงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติของมูลที่นั้นต้องรอเทวบัญชาสั่งเท่านั้น เมื่อถึงวันที่ 29 เดือน 3 ตามจันทรคติจีนพ.ศ. 2566 องค์พระเซียนโสซือมีเทวบัญชาให้คณะกรรมการจัดงานมหากุศลเก็บ ศพไร้ญาติขึ้นในปี 2568 และได้กำหนดวันให้ส่งสารต่อเบื้องบนขอฤกษ์มงคล เปิดงานมหากุศลโดยมีเทวะ องค์การจากนิเซียนฮ่องเต้กำหนดฤกษ์มงคลวันอาทิตย์ที่ 16 มีนา 2568 เปิดงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 รวม 64 วัน ออกเก็บศพไร้ญาติและโปรดวิญญาณไร้ญาติทั่วจังหวัดฉะเชิงเทราที่ยังตกอยู่ในกองทุกข์อาศัยพุทธบารมีฉุดช่วยสู่แดนสุขาวดี งานมหากุศล ครั้งนี้ได้รับความสนับสนุนจากจังหวัดฉะเชิงเทรามูลที่สมาคมในเครือพุทธมกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทยสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยสมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเทราสมาคมกู้ภัยสว่างสระแก้ว ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราและองค์กรการกุศลต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมมือจัดงานมหากุศลครั้งนี้เพื่อให้งานสำเร็จไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วครับกับผมขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวเปิดงานและเป็นประธานพิธีเปิดผ้าแพรคลุมป้ายงานมหากุศลเก็บศพและญาติครั้งที่ 4 ของมูลที่สว่างศรัทธาธรรมสถานฉะเชิงเทราพร้อมอัญเชิญกระถางธูปทองพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์องค์โป้เซียนโตซือเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นประทับหน้าแท่นบูชาต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ